สวัสดีครับ ก็มาพบกับเกาะกระแสข่าวกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้เกาะกระแสข่าวกับ Tee Review นะครับ ก็มีเรื่องของพี่โรเบิร์ตนะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เมียโรเบิร์ตยกมือไหว้บอกช่วงนี้สามีวิกฤต อยากให้ทุกคนช่วยกัน หลังจากที่โรเบิร์ตสายควัน ตลกชื่อดังได้ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด ซึ่งต้องรักษาตัวในช่วงนี้ ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการเดินทางไปเยี่ยม และให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดบอลเชิญยิ้ม และภรรยาของโรเบิร์ตสายควันพร้อมกับตลกดัง ได้โพสต์คลิปขอแถลงเพื่อชี้แจงเรื่องสำคัญผ่านทางเฟซบุ๊กของบอลเชิญยิ้ม โดย ภรรยาของโรเบิร์ตสายควันได้ขอบคุณทุกความห่วงใยทุกๆท่าน ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โรเบิร์ต พร้อมกับบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงวิกฤตจริงๆ เลยต้องขอความเห็นใจจากทุกท่าน ได้เข้าใจต้องงดเยี่ยม เพราะมันอยู่ในช่วงวิกฤต ทีมแพทย์กำลังดูแลอย่างใกล้ชิด เลยต้องมาบอกทุกทุกท่านไว้ให้เข้าใจเรา หลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะของดเยี่ยม เพราะว่าโรเบิร์ตกำลังจะดีขึ้น เราต้องทำตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัด เพราะว่าทางแพทย์ต้องการให้พี่โรเบิร์ตพักผ่อนให้เต็มที่ ต้องใช้ออกซิเจนตลอด แต่เวลามีคนมาเยี่ยม ต้องถอดสายออกซิเจนออกเพื่อจะมานั่งคุย ทำให้ระดับออกซิเจนมันต่ำลง เป็นอันตรายต่อตัวพี่โรเบิร์ต แพทย์สั่งทางเราให้เคร่งครัดในเรื่องนี้ เราทราบว่าคนที่มาเยี่ยมมีเจตนาให้กำลังใจ แต่ช่วงนี้โรเบิร์ตร่างกายอ่อนแอ ติดเชื้อได้ง่าย ติดเชื้อปอด ติดเชื้อในกระแสเลือด ทีมแพทย์ห่วงตรงนี้มากๆ ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวของพี่โรเบิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับ เสียงของภรรยาของพี่โรเบิร์ตนะครับ กับพี่โรเบิร์ตนะครับ ว่าเรื่องนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ มาฟังคลิปเสียงของภรรยาพี่โรเบิร์ตกับพี่โรเบิร์ตเลยครับ
มันอยู่ในช่วงวิกฤต เราอยู่ในช่วงที่แพทย์ทีมแพทย์กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะก็เลยต้องออกมาพร้อมกับพี่บอลเพื่อจะได้มาบอกให้ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจได้เข้าใจเราตรงนี้ด้วยค่ะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะขอ ขอของดเยี่ยม เพราะว่าพี่เบิร์ด
กำลังจะดีขึ้น
กำลังจะดีขึ้นแล้วก็ทีมแพทย์เราต้องปฏิปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์อะค่ะ
ครับ
คือแพทย์ตอนนี้ต้องการให้พี่เบิร์ดพักผ่อนอย่างเต็มที่อ่าแล้วก็ในการต้องออกซิเจนน่ะต้องต้องมีตลอดสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเยี่ยมเขาต้องถอดออกมาถอดสายออกซิเจนเพื่อจะต้องลุกขึ้นมานั่งคุยแล้วทีนี้ระดับของออกซิเจนมันก็ทำให้มันมันลดต่ำลงซึ่งมันเป็นอันตรายกับตัวพี่เบิร์ดด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะแพทย์ก็เลยต้องขอขอขอสั่งนะคะคือสั่งทางเราด้วยว่าให้ให้เราแบบ
เคร่งครัด
เคร่งครัดในเรื่องนี้อะค่ะคือช่วงนี้เขาร่างกายอ่อนแอคือติด
ให้เราพูดเลย
อืม
เชื้อง่ายได้ง่ายมาก
ผมพูดอะไร
ครับ
ค่ะอย่างนี้เลยคือติดเชื้อ
หน้าผมพูดอะไร
ทั้งติดเชื้อปอดติดเชื้อในกระแสเลือดคือมันติดได้ง่ายมาก
ครับ ใช่
ซึ่งทีมแพทย์จะห่วงตรง
ไม่ไหว สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่เมตตาและห่วงใยพวกเรานะ ศิลปินตลกด้วยหรือจะเป็นแฟนคลับด้วยก็ดีนะ ช่วงนี้ที่ต้องออกมาขออนุญาตงดเยี่ยมสักระยะหนึ่งก็เนื่องจาก เราต้องให้โอกาสกับทีมแพทย์พยาบาลเขาได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ผมก็อยากจะหายได้กลับมาเจอกับทุกท่านเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันเข้าใจกันอย่าโกรธเบิร์ดนะครับ เดี๋ยวเบิร์ดหายแล้วเบิร์ดจะแจ้งให้ทราบแล้วค่อยมาเจอกันนะครับ
อืม